ห้องเช่าปิดตาย บีมเป็นนักศึกษาปีสุดท้ายที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในห้องเช่าราคาถูกใกล้มหาวิทยาลัยราคามันถูกจนน่าแปลกใจแต่เจ้าของหอมีเงื่อนไขแปลกๆว่า ห้ามเปิดห้องข้างๆเด็ดขาด บีมไม่ได้คิดอะไรมากคืนแรกผ่านไปปกติแต่พอเข้าคืนที่สองเขากลับตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะได้ยินเสียงประหลาด ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะเบาๆดังมาจากกำแพงที่ติดกับห้องปิดตาย เขาพยายามไม่สนใจคิดว่าคงเป็นเสียงจากท่อน้ำเก่าๆแต่พอเขากำลังจะหลับตา เสียงเคาะเปลี่ยนไป ก๊อกก๊อกก๊อกตามมาด้วยเสียงเล็บขูดกำแพงเบา ฮ่าฮ่า ช่วยด้วย เสียงกระซิบแผ่วๆดังขึ้นราวกับมีใครอยู่ข้างใน บีมลุกขึ้นเปิดไฟแล้วเดินไปหน้าห้องต้องห้ามประตูเก่าถูกล็อกด้วยแม่กุญแจสนิมเครอะ เขาลังเลก่อนจะค่อยๆเอื้อมมือไปแตะลูกบิด แต่ทันทีที่เขาจับมัน อย่าเปิด เสียงแหบแห้งดังขึ้นจากข้างหลัง บีมหันขวับไปดูแต่ห้องของเขาว่างเปล่าไม่มีใครอยู่ หัวใจเต้นแรงเขาหันกลับไปมองประตูปิดตายอีกครั้งแต่คราวนี้ แม่กุญแจที่เคยล็อกไว้หลุดออกเอง